สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับการหายหน้าหายตาไปจากจอ หรือว่าไม่ได้ลงเนื้อหาเกี่ยวกับการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควัน หรือว่าแม้แต่การตอบคอมเมนต์ FC หรือว่าท่านผู้ชม ก็ขอโทษด้วยในเรื่องนี้ ก็ด้วยว่ามีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำเสียก่อน ก็คือจะไปทำงานเป็นเด็กเรือ เรือในที่นี้ก็คือเรือทัวร์หรือเรือท่องเที่ยวครับ ที่นำพานักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ภายในจังหวัดภูเก็ตครับ ก็ทำได้ 2 วัน 3 วันแล้วครับ ด้วยสาเหตุหรือว่าปัจจัยที่จะต้องเดินทางไปทำงานครั้งนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกกล่าวไว้ภายหลังนะ ว่าทำไมถึงจะต้องไปเสียก่อน วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกเกี่ยวกับประสบการณ์ ซึ่งตัวผมเองการทำงานด้านนี้ยังไม่เคยสัมผัสเลย แม้แต่หรือว่าในชีวิต ผมก็เป็นครั้งที่สองที่นั่งเรือลงทะเลนะ ปกติผมอยู่ทะเลมาตลอด หรือว่าอยู่จังหวัดที่เป็นทะเล ผมก็ไม่เคยจะได้นั่งเรือเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่นมานี่ หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องได้เดินทางไปไหน หรือว่าแม้แต่ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็ไม่มีโอกาสเลย เพราะว่าเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างเดียวนะ ในส่วนนี้ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยว สำหรับหน้าที่การงานที่ไปทำในครั้งนี้ หรือว่าตำแหน่ง ก็คือเป็นเด็กประจำเรือทัวร์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการจะเดินทาง ตื่นแต่เช้ามืดนะครับ เพราะว่าก็หลายกิโลกว่าจะเดินทางไปถึงที่ทำงาน ตอนนี้ก็จะมาเลือกซื้ออาหารสิ่งเล็กๆน้อยๆซะก่อนไปกิน เพราะว่าไปกับกัปตันนะครับ เดินทางไปด้วยกัน เดี๋ยวประสบการณ์การทำงานเดี๋ยวผมก็จะมาบอกกล่าวภายในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวค่อยคุยกันครับ ซึ่งประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและตื่นเต้นครับ สิ่งที่ไม่เคยทำก็ได้ทำ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อย ก็จะล้อหมุนนะ ก็จะเดินทางกัน สำหรับเรือทัวร์หรือว่าการทำงานของผมนั้น ผมก็จะขอแจ้งเสียก่อนว่าพวกเราทำงานกัน 4 คนภายในเรือประจำเรือก็มีกัปตัน แล้วก็จีเนียร์ จีเนียร์ก็หมายถึงว่าช่างเครื่องครับ ส่วนเด็กเรือนั้นก็มี 2 คน ก็คือตัวผมเอง แล้วก็มีน้องอีกคนนึงนะ ดูๆแล้วผมก็อายุมากกว่าเพื่อนนะ <laughs> นะ แต่ก็สู้ครับ เราทำงานเกี่ยวกับตัดไม้ เกี่ยวกับเผาถ่าน ก็รู้อยู่แล้วว่าหนักนะครับ แบกไม้ แบกอะไร ตามที่เห็นกันนั่นแหละครับ หรือว่าพวก FC หรือว่าท่านผู้ชมนะ สัมผัสกันว่างานเผาถ่านหนักขนาดไหน พอมาเจองานแบบนี้ก็หมูหมูครับ แต่ว่าการทำงานนั้น <coughs> เราก็ต้องเรียนรู้ครับนะ เพราะว่าสามารถหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆเกี่ยวกับตัวเราหรือว่า ลูกเรือที่มาเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ เราต้องดูแลเขาอย่างเป็นพิเศษนะ ในส่วนนี้ อย่าให้เขาเป็นอะไรทั้งสิ้นนะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยง ในส่วนนี้ต้องดูแลความปลอดภัยมากที่สุด อันนี้คือการเดินทางครับ กำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือ ก็คือท่าเรือน้ำลึกอ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ ผมก็ขอคุยสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับประวัติผมนะ ผมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นทะเลก็จริง เชื่อหรือไม่ว่าผมไม่เคยได้ลงเรือหรือว่านั่งเรือไปที่ไหนเลยนะ อยู่ติดทะเลอยู่ใกล้ทะเล เราก็ไม่สามารถที่จะได้ไปเที่ยวเกาะนั้นเกาะนี้ สิ่งสวยๆงามๆ ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า มีภารกิจหรือว่ามีความรับผิดชอบ มีหน้าที่การงานทำมาหากิน ก็จะทำงานตลอดนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ อันนี้เป็นท่าเรือน้ำลึกอ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ บรรยากาศคนที่ไม่เคยเห็นมาอยู่นี่ก็ยอมรับอยู่ว่าไม่ได้ไปไหนจริงๆครับนะ ทำงานก็คือทำงานอย่างเดียว ขายของนะ ตอนแรกๆมา แต่ว่าตอนนี้มาเผาถ่าน อันนี้คือทางเดินไปประมาณ 700 เมตร จะไปที่ลงเรือครับ ก็นำภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมชม สวยงามมากครับ ก็มีเรือ โอ้โห ก็อย่างที่เห็นในภาพครับ ภาพก็จะไม่ตัดต่อนะ ก็จะคุยไปเรื่อยๆ บางครั้งก็จะบรรยายภาพไป บางครั้งก็จะพูดคุยนอกเรื่องนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมถ่ายคลิป <laughs> ถ้าเราจะต้องเอาภาพเดินมาแบบนี้ก็ต้องวิ่งซะก่อนเราก็เริ่มถ่ายภาพนะ นี่ อันนี้คือเทคนิคการถ่ายภาพนะ ต่อมาก็จะ ถ่ายชมเห็นภาพสวยๆก็เลยเก็บมา แต่ว่าที่ทำงานมาประมาณสัก2 วัน 3 วันแล้วก็ ถ่ายคลิปไว้ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ลงหรอกเพราะว่า เรา ไปทำงานนะ อันนี้นั่งเรือเล็ก เป็นเรือจิ๋วๆนั่งได้ประมาณไม่เกิน5 คน จะไปที่เรือเราทำงานก็คือเรือทัวร์ เรือทัวร์ของผมที่ไปทำงานนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่พอสมควร บรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ100 คนนะ ไม่รวมกับลูกเรือหรือว่ารวมกับลูกเรือผมก็ไม่ ได้ความรู้ได้รับรู้เรื่องรายละเอียดในส่วนนี้สักมากเท่าไหร่ นะ อันนี้คือบริเวณ เรือ ที่ผมจะไปทำงานถึงแล้วครับนี่แหละ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตื่นเต้นมากครับ นะ เนี่ย อันนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับ นี่ นะครับก็เลย เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก นะ เอาหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่ง ก็คือเป็นเด็กประจำเรือ เด็กประจำเรือนั้น ก็มีหน้าที่ ทำทุกอย่าง เกี่ยวกับ ภายในเรือ นะ ยกเว้นก็หน้าที่กัปตันหรือว่าช่างเครื่องอะไรนั้น อันนั้นก็มีตำแหน่ง เราก็คือ เป็นแม่บ้านดีๆนี่เองครับ ทำทุกอย่าง แต่ว่าการไปทำงานครั้งนี้ ก็จะมีประสบการณ์ที่ดีๆมาฝากก็คือ เรามีอยู่4 คนประจำเรือนะ ก็มีกัปตัน ก็ช่างเครื่องแล้วก็เด็กเรืออีก2 คนก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ ก็จะทำช่วยกันโอ้โห ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ ทำงานครั้งนี้ก็ทำช่วยกัน ไม่ว่ากัปตันหรือว่าช่างเครื่องอะไรผมก็เพิ่งรู้นะว่าทำงาน ท่านก็จะทำงานช่วย นะ ไม่ใช่ว่าท่านจะขับเรือแต่อย่างเดียวหรือว่าท่านจะซ่อมเครื่องอย่างเดียว ทำทุกอย่าง ช่วยกันก็อบอุ่นครับถือว่า ไปทำงานครั้งนี้ประทับใจมากนะ อันนี้เดินทางครับ มุ่งสู่เกาะที่เราจะไปเที่ยวกัน ก็คือเกาะราชาใหญ่และเกาะราชาน้อย จังหวัดภูเก็ตนะ ก็เลยจะนำภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ FC ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับการถ่ายวิดีโอหรือว่าการทำงานต่างๆนั้น ผมก็จะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายทำ เพราะว่าเราไปทำงานนะ ก็จะเกรงใจเพื่อนๆ หรือว่าจะกระทบต่อหน้าที่การงานของเรา เอาเป็นว่าผมจะทำน้อยๆนะ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ไม่ให้เสียชื่อเสียงเกี่ยวกับการไปทำงานครั้งนี้ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศระหว่างการเดินทาง คำแรกที่กัปตันถามก็คือ เมาเรือไหม ผมก็รู้สึกบ้างนะ จะคลื่นไส้นิดๆ เพราะว่าก็รู้ๆอยู่ ถ้าเรือได้วิ่งแล้วก็มันไม่เหมือนอยู่บนบกครับนะ ก็จะเป็นลักษณะโคลงเคลง อวัยวะหรือว่าตัวเรา เราก็ไม่เคยสัมผัสในส่วนนี้ ก็จะผิดปกติหน่อย ก็จะเกิดอาการคลื่นไส้นิดๆ แต่ว่าไม่ถึงกับจะอ้วกหรือว่าจะทำงานไม่ได้อะไร ก็ถือปรับสภาพร่างกายนะ อันนี้คือเราออกมาไกลพอสมควรแล้วนะ การเดินทางผมดูเวลาแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง ไกลเหมือนกันครับ คิดดูว่าไกลนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะค่อยมาลงใหม่ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ